Hello friend welcome Vivo V30 back to Mobile Mindset วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในขณะนี้ นั่นก็คือ Vivo V22 Pro 5G ซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันทั้งในเรื่องของดีไซน์ ฟีเจอร์และประสิทธิภาพการทำงานสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องทั้งความสวยงาม ความลื่นไหลและกล้องถ่ายรูปที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียว ดีไซน์ภายนอกของ Vivo V22 Pro 5G มาในรูปแบบที่บางเบาและหรูหราการออกแบบที่โค้งมนทำให้จับถนัดมือและใช้งานได้ง่าย ตัวเครื่องให้ความรู้สึกพรีเมียม วัสดุที่ใช้มีความแข็งแรงและสวยงาม หน้าจอเป็น AMOLED ที่ให้สีสันสดใสคมชัดและมีความลื่นไหลทำให้ประสบการณ์การใช้งานไม่ว่าจะเป็นการดูหนัง เล่นเกมหรือเลื่อนโซเชียลก็เต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน จุดเด่นที่สำคัญอีกอย่างคือเรื่องของกล้อง Vivo V22 Pro 5G มาพร้อมกล้องหน้าความละเอียดสูงที่ใช้ระบบ AI ช่วยปรับแต่งภาพถ่ายให้ดูดีโดยอัตโนมัติทำให้เซลฟี่ออกมาคมชัดและเป็นธรรมชาติ ในขณะที่กล้องหลังถูกออกแบบมาอย่างครบครัน ทั้งเลนส์หลักที่เก็บรายละเอียดได้ชัดเจน เลนส์มุมกว้างที่ช่วยถ่ายวิวหรือภาพหมู่ได้กว้างขึ้น และยังมีโหมดกลางคืนที่ทำงานได้ดีมาก ทำให้การถ่ายภาพในที่มืดไม่ใช่ปัญหา ภาพยังคงคมชัดไม่สั่นเบลอ เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพ Vivo V22 Pro 5G ติดตั้งชิปเซ็ตที่มีพลังประมวลผลสูง รองรับทั้งการทำงานทั่วไปและการเล่นเกมกราฟิกระดับสูงได้อย่างสบายใจ การสลับแอปหรือทำงานหลายอย่างพร้อมกันก็ลื่นไหลไม่สะดุด ยิ่งไปกว่านั้นยังรองรับเครือข่าย 5G ทำให้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตมีความเร็วสูง ดาวน์โหลดไฟล์ใหญ่หรือดูวิดีโอความละเอียดสูงก็ทำได้อย่างรวดเร็ว และการเล่นเกมออนไลน์ก็ราบรื่นไม่มีดีเลย์ ในด้านแบตเตอรี่ Vivo V22 Pro 5G ให้แบตเตอรี่ที่มีความจุเพียงพอต่อการใช้งานได้ทั้งวัน ไม่ว่าจะใช้งานหนักแค่ไหนก็เอาอยู่ และหากต้องการชาร์จพลังกลับมาก็ยังมีระบบชาร์จเร็วที่ทำให้ไม่ต้องรอนาน เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้ที่ต้องใช้ชีวิตเร่งรีบในทุกวัน ซอฟต์แวร์ของเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย อินเทอร์เฟซที่ดูสะอาดตาและเป็นระเบียบ ฟังก์ชันต่างๆ ถูกจัดเรียงอย่างชัดเจนทำให้ผู้ใช้เข้าถึงได้อย่างรวดเร็ว ระบบรักษาความปลอดภัยก็จัดเต็มทั้งการสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอและการสแกนใบหน้า เพิ่มความมั่นใจว่าข้อมูลส่วนตัวของคุณจะไม่ถูกละเมิด อีกทั้ง vivo ยังมีการอัปเดตซอฟต์แวร์อย่างต่อเนื่องทำให้เครื่องไม่ล้าสมัยและยังคงตอบโจทย์การใช้งานไปได้อีกนาน เมื่อมองโดยรวม Vivo V22 Pro 5G ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ครบถ้วนในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่สวยงามทันสมัยหน้าจอที่คมชัดและลื่นไหล กล้องที่ตอบโจทย์ทุกสถานการณ์ประสิทธิภาพที่ทรงพลังการเชื่อมต่อที่รวดเร็วด้วย 5G และแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ยาวนานพร้อมระบบชาร์จเร็ว เรียกได้ว่าไม่ว่าคุณจะเป็นสายถ่ายภาพ สายเกม สายโซเชียล หรือใช้ทำงานรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ความต้องการได้ทั้งหมด และนี่ก็คือ Vivo V22 Pro 5G ที่เรานำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mobile Mindset เพื่อไม่พลาดการรีวิวมือถือรุ่นใหม่ๆ และข้อมูลเทคโนโลยีล่าสุดขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า